ครับผมวันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดตาก กำลัง นั่ง
นี่นับตั้งสามรอบนะอืม
นับนะครับ วันนี้มาซื้อหัวเดี่ยวนะครับ ถึงที่ บ้านนะครับ ของ พ่อตานะครับผมโอเคครับพี่อู อันนี้นะครับ โอ
เหมือนเป็นบุญพี่
เคครับ ตอนเดียวนะครับผม
แสนซื่อยิ่งนัก โอ้ยอดรักรักจนสุด
จะไปแล้วครับเสียงหวาน
ประมาณ แม้แต่ยามจะนอนหลับ
ครับผม
ย้อนไปถึงน้องที่
โอเคครับ ครับผมวันนี้รถมือสองสุโขทัยนะครับลูกค้ามาจากจังหวัดตาก
ครับ
มารับหัวเดี่ยวเอาไปทำอะไรครับพี่คันนี้
ตัดหญ้าให้วัวครับ
<laughs> ลากยาให้วัวเนาะรถเป็นไงพี่สภาพ
ถือว่าโอเคครับ
โอเคเนาะ สภาพนี้นะครับไปลากหญ้าให้วัว เดี๋ยวให้ พี่ๆ FC ได้ชมมันหน่อยนะครับผม ตอนเดียวนะครับ สีสันสวยนะครับ 80-90% โอเคครับสวย โอเคเนาะ โอเคครับผม เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็ได้รถไปใช้ ติดตามมานานหรือยังครับพี่ทางช่อง
นานแล้วครับ
มานานแล้วเนาะ วันนี้ก็ตัดสินใจนะครับเอารถไป ลากหญ้าลากฟางให้วัวนะครับ พี่เขามีคันใหม่นะครับเป็น all new เลย <laughs> 1.9 เนาะเสียดายนะพี่เนาะ <laughs> เสียดายก็อันนี้ดีกว่า โอเคครับผมขอขอบคุณพี่นะครับที่มา ใช้บริการรถมือสองสุโขทัย ขอบคุณครับผม